เอานิดนึง
ก็พอดีหลานเขาบอกเอารถผมไปมันสูงเพราะน้ำท่วมเราไม่รู้ว่าท่วมตรงไหนมั่ง
อ้าว อ่า
เขาแล้วตัวนี้มา
มาจากกำแพงเพชรเลยเนาะ
ครับ
ตั้งใจเอาเงินมาให้หมื่นหนึ่ง
โอ้ตั้งใจเลย
ด้วยด้วย
เมื่อเช้านี้ถามว่าแม่เงินในตัวมีเท่าไหร่นะ มีอยู่สองหมื่นกว่าบาทเฮ้ยไม่พอค่าใช้จ่ายมันก็ต้องนั่นต้องนี่นะเดี๋ยวไปเบิกก็เลยไปถอนเงินมาสองหมื่น
อ่า อ่า
อ๋อนี่แบ่งมาเอาเป็นแบงค์ห้าร้อยก็ได้เป็นแบงค์พันก็ได้มาถามในทีมงานเขาอย่างเขาก็มีใบใบทำเคยดูในคลิปเขาเห็นแม่เขาทำอยู่
อ๋อเขาเขาทำกันครับ
เออ
อ่า
ทำแล้วแล้วผมก็จะเอาเงินเนี่ยหมื่นเนี้ยให้เขาแล้วเราก็เอาตรงนั้นคล้องไปก็จบละ
อ่าใช่ใช่
คือเราได้ทำตามสัจจะ
อ่า
ใกล้ไกลไม่เกี่ยวนะ
คุณบอกกับเขาสิว่าบนบนไว้
ตั้งใจตั้งใจเนื่องจากว่า
ครับถ้าถ้าพูดอย่างนี้เขาก็รู้แล้ว
เนื่องจากว่าเราทำอะไรสำเร็จเสร็จสำเร็จสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แม่บ้านไม่สบายใจแสดงว่าสำเร็จนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ปีที่แล้วนะก็พูดสามวันเข้ามาซื้อเลย
โอ้ โอ้แสดงว่า
ที่ดินแปลงนึง
ขายที่ดินได้
มันเป็นที่สปกนะ
โอ
ซื้อเขาไว้
้
มันมีปัญหาเยอะเหลือเกินไอ้นั่นก็มาลุกที่มาเป็นของเราถนนก็เป็นของเราหมด
เออ
มือได้เรื่อย
แต่มันบอกว่าเจ้าของเดิมก็ให้อ่าเดี๋ยวมันเกิดมันจะเกิดเรื่องใหญ่
อ่าอ่าอ่า
มันจะเกิดเรื่องใหญ่เอาอย่างนี้
ได้ได้
แม่ ที่ดินเราก็ยังเหลืออีกสองแปลง อย่าไปเสียดายตรงนี้เดี๋ยวไปเป็นเรื่องเป็นความกันมันไม่ดีนะ
จะไปซื้อไอ้นั่นน่ะปูกับเขา
อ่าใช่ใช่
ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ใช่เรื่องดี
พ่อจะคล้องมาลัยใช่ไหม
เออพอนี้ผมก็ไปคุยกับกำนันพอนี้กำนันเขานับถือผมอยู่แล้วผมเป็นทายกอะบอกว่า
อ่า อืม
ไม่มีใครจะพูดซื่อสัตย์เหมือนทายกกำไร
อ่าอ่า
เออกำนัน
โอ้นี่ไงเสือเนี่ยมัน
ขายที่ให้หน่อยสิ
อืมอืมอืม
ถาวรด้วยนะผืนเท่าไหร่
ขายที่ให้หน่อยสิ แปลงไหนแล้วพี่แปลงที่ซื้อเขาชอบว่ามีมีปัญหากันเนี่ย
อ่า
พาผมไปดูที่พี่มันอยู่ติดคลองประมง พี่พี่เอาเท่าไหร่พี่เอาล้านเดียว
อืม
คุณบอกเกินได้เท่าไหร่เป็นเรื่องของคุณ
อ่าอ่า
ระหว่างคุณกับผมผมเอาล้านเดียวแต่คุ้ณพูดกับเจโน่นคุณได้ล้านสองล้านสามเป็นเรื่องของคุณ
โอ ใช่
ไม่เกี่ยวกับผม
อ่าอ่าอ่า
เออแต่วางเงินมาวางรวบเดียวกันได้เดี๋ยวผมแบ่งให้ของคุณ
โอ้ครับผม
นี่คือคำพูดเขาจึงนับถือผมทุกวันเนี่ย
อ่าอ่า โอ
พวกพี่สาวทำนาไม่สำเร็จโอนที่ดินก็ไม่สำเร็จบอกเอาชื่อผมไป
้ อ่า อ่าอ่า
พอเอาชื่อผมไปนะ
ยายกำลัง
เอา รู้จักทายกกำไรเหรอเอารู้เอางั้นพี่เอามาเลยเอาพี่พี่เอามาเลย
เขาบอกว่าให้ให้ไปติดต่อไอ้พ่อกันใช้เขาก็ติดต่อบ่ได้
สำหรับทายกกำไรทำให้
อ่าไม่เป็นไร
ไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ได้แน่นอน
นะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๋งอิงมาห้าโมง
เนี่ยแม่บ้านสบายใจแล้ว
บอกต่ออีก
อ่าเดี๋ยว
พูดกับสิ่ง
จะบอกต่อไป
นี่ไงคุณแม่บ้านใช่ไหมแม่บ้านเออ
ศักดิ์สิทธิ์ไว้ นะ เราได้พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ยที่ผมติดตามมาเนี่ยอุ๋งอิงเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเหมือนเทพ
แล้ว เขาเตือนมาแล้วสี่ครั้งแล้วเสียเงินแล้วก็เขาก็เข้าโรงพยาบาลเพิ่งจะออก
อืมเหมือนเทพ
โอ
เนี่ย อยู่โรงพยาบาลเก้าวันสิบวันแล้วเนี่ย
้ เข้าโรงพยาบาลเลยตอนนี้ไม่สบายใจ
อยู่ดีๆติดเชื้อนะ
โอ
ไม่เคย้เข้าโรงพยาบาลเขาบอกคนเก่งเข้าโรงพยาบาลเลย
แล้ว
อายุเจ็ดสิบสอง
<laughs>
รถก็ขับไปขายของดีๆเรา
ปีเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อ่
เป็นแม่ค้า
อายุเจ็ดสิบสอง
า
ผลไม้เล่ตาม
ปี
โอ
หมู่บ้านไง
้
รถก็อยู่ๆก็ดับไปงั้นแหละ
เออเอาไม่สบายใจ
ก็เป็นมาเรื่อยๆแล้ว
วันนี้สบายใจแน่นอน
ก็ไปขายของแล้วก็รถเขาอยู่ดีๆรถเราอยู่ดีๆเข้ เขาก็มาวิ่งชนเราอีก
พาไปหาแม่
<laughs>
ซ่อมรถให้เข้า
แก้มให้ก็ได้แม่
เอา
ไปหมดอีกหมื่นกว่า
แก้มเขาเป็นคนทำ
อ๋ออ๋อมามาทีมงานใช่ไหม
วันนี้วันนี้
จะพาไปหนูไปรู้จักเขาอยู่
วันนี้สบายใจ
เออเออดีละดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยผมพา
วันนี้ วันนี้สบายใจ
มี
ติดต่อหน่อย
จ้าสบายใจแล้วโล่งแล้ว
มีเงินสดมาใช่ไหม
มีมี
มีเนี่ยถอนมาจากธนาคาร
เออเดี๋ยวพาไปหาเลย ไม่เดี๋ยวพาไปหาเองไปติดต่อเองลองลอง
ค่ะ
จะของเป็นพวงมาลัยหรือจะให้เงินสด
เออ
เป็นมองอะไร
เอาครับ
เขา
ก็
จริงๆก็บนเขา
อยากได้ของ
ถ้าเรามี
ไว้เป็นพวงมาลัยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เรา
ของเป็น
ทำเดี๋ยวทำ
มีเงินมาถ้า
พวงมาลัย
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยว
เขามีพวงมาลัย
โอ้ดีมาก
ทำเดี๋ยว
อยู่แล้วก็เอาเงิน
เลยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพาไป
เอาเงินแทนเขา
แป๊บแป๊บหนึ่ง
ที่ที่ผมมาแต่วันเนี่ย ผมต้องการความเรียบร้อยตรงนี้ไงเฮ้ยแม่เราบอกว่าเป็นพวงมาลัยนะ
อ่า
อะไรก็คือพวง
อ่าอ่า
พวงแผ่นๆใหญ่ๆ
มาลัยเขาอยู่
อ่าได้
นะ
เขา
ของ
ได้ได้
พูดว่าเป็นพวงมาลัยไง
ใช่ไหม
ได้ได้
เป็นพวง
เดี๋ยว
แต่ว่า
มาลัย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปติดต่อ
จริงๆเขาออกประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มจะรีบ
ยังไงเรา
จะของตอนไหน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเขาออกเวลาไหนอะเพราะคนขับผม
เขาจะดูของ
ไม่รีบ
มาสบายแฟร์
โอเค
ไม่รีบ
เอ่อจะของ
ไปหาพาไปหาแม่แก้ม
อยากอยากอยู่
คือคือ
มาของ
ให้เจอตัวเขานั่นแหละ
งานเราเนี่ย
ของได้ตลอดเวลา
เราไม่มาเร่งเขา
ของตอน check sound ก็ได้
เช็คซาวก็ได้แต่ยังไม่แต่งตัวสวยนะเช็คซาวอ่ะ
จะของตอนออกก็ได้แล้วแต่พ่อนะ
มันเป็นแบบนี้ คือวิธีการเล่นของนักร้องเขาเนี่ย
เออ
ตัวดังเขาจะออกดึกหน่อย
อันนี้อันนี้
เออเออ
ประมาณห้าทุ่ม
แต่เราไม่ไปเร่งเขาจะคล้องจะรีบกลับบ้าน
นี่เขาก็เป็น
ไม่ต้องกลัวตรง
ศิษย์เก่า
ดู
นั้น
ของโรงเรียนจัด
ดูดูดูก่อน
เอาเวลาพร้อมแล้วก็เรียกผมไป
งานนี้นักลงนักร้องนี้
เอาพร้อมแล้วนะคุณลุงตอนนี้คล้องพวงมาลัย
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำเสร็จเดี๋ยวเขามาเอาให้พ่อถือเลย พ่อถือไว้เลย
เออ
ไปดูไป
ค่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยว
หาเขา
เรา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็ได้
ไม่เร่งเราไม่อะไรแล้วเพราะผมเคยทำงานส่วนรวมมันต้องรอคนจำนวนมาก
มาแล้วก็คือก็ก็อยู่กระทั่งโน่น
อ่า
ได้
แหละ
เดี๋ยวผมประสานงานให้
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปติดต่อเองเราไม่ต้องไปหา
จ้าจ้าเป็นมาอะไร เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมไปคุยให้แป๊บหนึ่ง
ให้เขามาหา
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวพ่อ
เลย
มาจาก
อำเภอไทรงามอำเภอ
มาจากกำแพงเพชร
อ่าจากกำแพงเพชร
ไทรงามจังหวัด
พ่อฮักกำแพงเพชร
มัน
ขาย
กำแพงเพชร
จริงๆนะเขาซื้อผมมาตั้งแต่ปีครึ่งแล้วเนี่ย
ขายที่ดินได้บน
อ๋อเห
แล้วก็
อ๋อ
รอ
ติดตามไม่ได้สักทีโอ้ยติดตามยากโทรก็ไม่รับวันนั้นหมอน
ไม่ไม่รับ
อ่า
อิงรับ
อ่า
เขาพักผ่อนลุง
มันอิงเขาไม่นั่นหรอก
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเชิดลุงอยู่ไหนลุงอยู่อยู่กำแพงลุงเขาขับรถไม่เก่งลุงอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่คำพูดคือเป็นใหญ่ที่สุด
อ่าอ่า
ไม่ว่าอะไรคำพูดเป็นใหญ่ที่สุด
อื
อืม
ม
เขาบอกงั้นก็ลุงถ้าไม่ทันก็รอฤดูกาลหน้า
เอาละ
เมื่อคืนนะมันรู้ช้าที่เขาเล่น
ก็พอดีแม่บ้านนี่ก็ไปเมื่อวานเนี่ยไปช่วยเขาขายกระทงไปนครสวรรค์ไม่ได้
อ๋อเมื่อคืน เมื่อคืนนี้อยู่นครสวรรค์
อยู่ที่เขาชนกันนครสวรร่ค์เราก็ขายกระทงช่วยวัดอยู่
ใช
ผมก็มาเชิดดู
สอง
คนเต็มตั้งแต่ห้าโมงเย็น
เออ อยู่กับผมนี่ก็ลุกนี่ก็พ่อฮักแม่ฮักเนี่ยตามตลอด
อืม
อ๋อ
ไปถึงเนื่นชัยภูมิ
โอ้
เออ
ตามมาชัยภูมิ
ใช่
เนี่ยมากันอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้า
โอ้ย
ถ้าน้องหนูอุ๋งอิงเป็นคนธรรมดาก็จะไม่พูดพลาดอย่างนี้
อ่า
เอาเวลาเดินเล่นกับคนแต่งตัวมันคนเดียวกันนี่ว่ะ
อ่า
เออ
เอามันคนละตัวนี่ว่ะ
ดูของจริงดูแต่งตัวเป็นสวย
อ่า
ใช่
คุณ
เป็น
แต่ตอน
พ่อ
เทพธิดาเลยอ่ะ
เออคุณพ่อ
ถ้ามาตอนเย็นๆเหมือนเด็กธรรมดา
คุณพ่อคุณ
ใช่ เดินผ่านใครผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็หยิกจับ
อ่า
เออ
อืม
เพราะในตอนเย็นเนี่ยเขาก็มาห้าโมงหก
ผมติดตามเขาตั้งแต่วันออดิชั่นนะ
อ่า
หนุ่มโจยังจำเสียงหนุ่มโจด้วยตัวน้อยๆโอ้ยเสียงใหญ่ปันสร้างเลยวะ
เฮ้ยนี่แฟนคลับตัวจริง
อืม ขอขอแฟนเพลงขอแฟนเพลง
อ่า
ส่งคลิปมาวันเดียวนะได้
โอ้
ได้เจ็ดแสน
เออ
ตกจงใจรับ
ส่งเฟซเลยเด้อส่งเฟซเลยเด้อ
อ่าอ่า
ไม่แค่ตกลง
คนมีบุญ
ใจรับตั้งแต่ตรง
อาไปไปเบิ้งยูทูบ
คนมีบุญ
ครับ
คราวนี้ผมก็ว่า
บ่าว
เชื่อไหมเชื่อว่าเป็นคนมีบุญไหม
เปิดส่งเฟซ
คนมีบุญ บุญญาธิการ
ปล่อยไปเลย
อ่า
เยอะด้วย
คนในบ้านก็เปิดเห็น
อ่า
แล้วมีคนมาแย่นะเอาไปอยู่พี่โน่นจะได้เยอะกว่านี้จังแล้วมีคนมาแย่นะแพ้ภัยไปเองหมดเลย
อ่า อ๋อโอ้ครับผม
เนี่ยผมเป็นชอบเป็นคนนะอยู่ในศีลแต่ญาติญาติผมจะเรียกผมว่าเป่าปุ้นจิ้น
อืม อ่าอ่า
เป็นพี่เป็นน้องเป็นความกันแย่งที่ไร่ที่นาเดี๋ยวเขาจะตามผมไปจัดการ
อืม
มึงก็ไล่ตามลำดับอย่าไปเอาคนจีนมาตั้งหลัก
เบิ้ง
แต่จริงๆอะตามคนจีนเอาคนหัวปีจะได้เยอะแต่คนไทยนี่คนลูกหลานซื้อได้หลายยังมันก็บ่เฮ็ด
อืม <laughs>
ผมมามาเนี่ยพ่อแม่ผมไม่มีอะไรให้ผม
มาจากกำแพงเพชร วันนี้จ้างรถเข้ามาเลยใช่ไหมเนี่ย
ตอนแรกก็จะให้ขับรถผมมาเนี่ยก็เขาก็เป็นหลานน่ะก็บอกกันแล้วแต่
อ๋อ
มัน
ลงเฟซทั่วไป
มันเป็นรถ
ช่อง YouTube นั่นแหละทั่วไปอยู่แล้วทั่วประเทศ
ไอ้รถลุงเขาเรียกยี่ห้ออะไรนะ รถลุง
ต่างประเทศแต่ทั่วไป
ฮอนด้าอะไรวะ
โอ้ชีวิต
ก็เปิดดูตรงนี้
ไม่ใช่
ฮอนด้าซีวิก
ฮอนด้าอะไรวะ
ฮอนด้าซีวิ
ด้าซีวิกรถเราอะ
ไม่ใช่ซีวิต
ไม่ชีวิตจะไปซื้ออะไร
รถซีวิตมันก็
คันไหน
ทำไมคันที่ลุงเอาให้ดูนะครับคันนี้ได้ไหมนะ
แล้วแล้ว
ซีวีกันแล้ว
ชีวิตอ่ะ
ซีวิกซีวิกไม่ใช่ซีวิก
ก็วีออสกับซีวีรถเรามีวีออสคันนึงก็ซีวีคันนึง
ซี อาร์วี ซี อาร์ วี
เซีย
ใช่ ซี อาร์ วี
อ๋อ ซี อาร์ วี คุณพ่อจะเอา ซี อาร์ วี มา
ใช่ให้ทางนี้เขาขับเขาบอกว่ามันต่ำ
อะไรวันนี้คุณพ่อขับไม่เก่ง เขามา อ๋อ
กลัวจะไปเจอน้ำท่วมน้ำท่วม
ทางนี้เอาทางนี้เขารถคันสูงมาเพราะว่ามันจะมีน้ำท่วม
เขาก็เอารถคันสูงมา
มาจากกำแพงเพชรเลยนะตีมาตั้งแต่กี่โมงก็มาตั้งแต่กี่โมงพ่อ
เออ มาจากไปอำเภอไทรงามอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้เขาเป็นอบต
มาบ่ายโมงกว่านะตั้งใจมาเต็มที่เลยนะ โอเคโอเค
ถ้ารู้เมื่อวานก็จะไปแต่เมื่อวาน
อ่าว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแล้วครับพ่อ
ผมว่าเอาจ้านี้ไปแต่เช้าบอกให้ไปหาอบตใหม่ที
อ่าครับผม
หมาตาเหลือกมาเลยพ่อพอผมก็มีเพื่อนมาหาก็คุยกันเรื่องสอนเขาเรื่องการทำมาหากินมึงเมื่อก่อนรวยกว่าเขาเดี๋ยวนี้มึงทำไมมาทำตัวแย่
อ่า
เมื่อก่อนกูไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้มันมันอยู่ที่เรารวยจนมันอยู่ที่เรานะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเทวดานะ
อ่า
อืมมันอยู่ที่เรา
อ่าพ่อ พ่อพูดถึง
เทวดาก็คือเรา
พ่อพูดถึงความรู้สึกของอุ๋งอิงสักครั้งหนึ่ง ผมจะปิดคลิปแล้ว
ความรู้สึกกับอุ๋งอิงยังไง
อ๋ออุ๋งอิงเนี่ย ผมรักเอ็นดูแกมาตั้งแต่วันเปิดออดิชั่นปกติผมไม่มีเวลาดูของพวกนี้นะ
อืม
ผมเป็นคนทำงานเวลานอนกลางวันผมไม่มีแต่วันนั้นเผอิญมานั่งดู นั่งดูก็ได้เข้าออดิชั่นเลยเขาบอกว่าติดตามมาโดนแล้วบ่มีใครรับเขาจะไปสมัครกับไอ้ตำรวจอะไรที่อยู่อุบลน่ะ
เออ อ๋อไอ
เออไอ้
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
จะนี่มือปราบ
จอนนี่มือปราบ
จอนนี่มือปราบนะอ่า
ดีนะเขามานี่ก่อนพอดี
อ่า
พ่อโจเขานับได้เขาก็เลยนับถือเรียกกันเป็นลูกเป็นพ่อ
อืมอืม อ่า
นั่นแหละเขาออดิชั่นดูผมก็ยังนั่งฟังอยู่
อ่า
โอ้ ตัวเล็กๆทำไมเสียงใหญ่จังวะ เสียงแม่เสียงเหมือนแม่ฮันนี่สีอีสาน จากนั้นเขาก็ลือกันมา ผมดูในคลิปไอ้คนลือมาเขาบนดูกัน บนว่าขายที่ขายทางบ่ได้ก็บอกเรา
เอามั่งไว้เลย
อืม
ว่าที่ของพ่วงมาไล่ให้สามมือข่อยก็ขายได้ เอามาดูคลิปนี้มันก็ยืนยันว่าอย่างนี้ เอากูเอามั่งวะกูก็ขายมาสามปีไม่มีใครมามอง ก็เลยคุยกับแม่ เดี๋ยวพ่อจะบนน้องอุ๋งอิงเนอะเดี๋ยวจะบอกว่าจะขายล้านหนึ่ง
อืม
อุ้ยไปอย่างนั้นของผมก็มีธุระไปคุยกับกำนันกำนันพี่พี่ทายกมีธุระอะไรอ๋อก็มีมีอะไรยังมาแวะคุยด้วย มีธุระนิดหน่อย
อืม
ที่แปลงนั้นมันมีปัญหากันเยอะว่ะ
อืม
อืมขายให้ลุงที ขายเท่าไหร่แล้วกลัวล้านเดียว บอกว่าล้านเดียว แต่คราวนี้เขาบอกว่า พี่ถ้าผมขายได้มากกว่านั้น ให้ผมนะเอาไปเลย อันนี้มันเรื่อง
ครับ
คุยกับผมแค่นี้ แต่เวลาคุณคุยกับคนนั้น เวลาจ่ายเงินคุณก็รู้ว่าปานี้เนี่ยเดี๋ยวผมแบ่งให้คุณของคุณ ของผมก็ส่วนนี้
อ่า
การทำธุรกิจด้วยกันมันต้องซื่อตรงต่อกันแค่นั้นเลยจบ
อ่าใช่ใช่
เขานับถือผมทุกวันเนี่ย
แสดงว่าเชื่ออุ๋งอิงแน่นอนที่ขายได้เนี่ย
อืม
อ่าครับผม
ก็คราวนี้ผมหาที่ติดต่อไม่ได้อะแต่แล้วกูจะไปติดต่อแล้วกูจะไปตรงไหน อีสานก็จะไปนะ
อ่าครับผม
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ